มาครับผมวันนี้พี่แม็กมาลองทำบางสิ่งบางอย่างจะเป็นอะไรนั้นไปดูกัน
แต่ว่ามาเคียบมัน
อุปกรณ์ก็มีดังนี้กรรไกรแก้ว ถุงพลาสติก จากนั้นเราก็นำแก้วมาตัดครึ่งได้เลย ตัดเสร็จแล้วอยู่ลักษณะแบบนี้ ต่อจากนั้นขุดหลุมให้พอประมาณ พอใส่แก้วได้ ขุดหลุมเสร็จแล้วหน้าตาก็จะอยู่แบบนี้ ใส่แก้วลงไปเลย
จะบ่เหตุให้เจ้า
วางถุงพลาสติกอยู่บน ใส่ก้อนหิน เพื่อที่จะให้น้ำมันหยดในแก้ว วางก้อนหินข้างๆ
เพราะว่าผมนั้น
พอประมาณนี่ประมาณนี้เลยพี่แม็กก็จะวาง สี่ห้า ก้อนครับผม วางก้อนหินเสร็จแล้วเอาดินกลบได้เลย เอาดินกลบระมัดระวังเข้าแก้วนะครับผม เราจะต้องการน้ำครับผมนี่ มาลุ้นกันว่าจะมีน้ำหรือเปล่าพรุ่งนี้ครับผมบุญบุญ มาครับผมวันนี้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วครับผมมาดูกันว่ามีน้ำหรือเปล่ามาลุ้นกัน นี่มาถึงก็จะเห็นจุดแลนด์มาร์คของพี่แม็กครับผมนี่จุดนี้เลยไปดูกัน ขั้นตอนนี้ก็เอาก้อนหินออกขุดดินออกได้เลย จะเสร็จแล้วทุกคน รีบครับผมรีบรีบ เสร็จแล้วถึงขั้นตอนที่ทุกคนรอคอย ไม่มีครับผม แต่แดมปูนปูนโอเคครับผลสรุปก็คือว่าไม่มีน้ำนะครับผมใครที่เคยลองคอมเมนต์บอกพี่แม็กด้วย ว่าได้หรือไม่ได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้พี่แม็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แม็กทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ